อบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน คอยคุมเธอทุกนาทีแล้วฉันจะดีใจหรือเสียใจกันดี ที่เธอได้มาเธอหาแกแล้ว ไม่เวลา ไม่นอนหรอกไม่นอน อันเนี้ยคือคนดังค่ะท่านประธานเหนือเนี่ยตัวจริงถูก ร้อง <laughs> ร้อง ยังไงดีวะ ยังไม่รู้เลยว่าจะร้องเพลงอะไรใช่ปะ ถึงแม้ไม่แค่กันแล้ว เพลงเก่าๆก็ก็น่าร้องอ่ะ มันอิจฉา ร้องไห้ บักลาครับบักลาครับบักลาครับ โอ้เอ้ยรับสิโทรกลับไปหาเด้อเต็ม ติ๊กต็อก เลยอะ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอ <laughs> ถ้าได้เด้อจะเฝ้าจอดทอใจ เมื่อวันพาบ่ได้มีหนเดียว ตรงนี้ยังมีฉัน อยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม เออจริงจริงจริงพอแล้วคนเดียวไม่มีหรอกหนุ่มๆมาขอขึ้นนั่นน่ะ พอ พอเข้ามาแล้วเนี่ย โอ้โห แม่ เนี่ยทำอะไรอะ ตู้เพลงจะเริ่มหรือยังคะ ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน คอยคุมเธอทุกนาทีแล้วฉันจะดีใจหรือเสียใจกันดี ที่เธอได้มาเธอหาแกแล้ว ไม่เวลา ไม่นอนหรอกไม่นอน อันเนี้ยคือคนดังค่ะท่านประธานเหนือเนี่ยตัวจริงถูก ร้อง ร้อง